วัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน คุณครูชื่อคุณครูจินดาพรชัยใหม่นะคะ วันนี้เราพบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ของคุณครูจินดาพรชัยใหม่ในช่วงของสถานการณ์โควิด เราก็เรียนออนไลน์กันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยไปส่วนรวมเลข หกถึงสิบ กัน ซึ่งคราวที่แล้วเราเรียนเลขศูนย์ถึงห้าไปแล้ว คราวนี้เรามาเรียนเลข หกถึงสิบ กันบ้างนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะสอนแบบไหน ตัวอย่างที่หนึ่งคือ นักเรียนเห็นไหมคะ ข้างหลังช่วยคุณครูอ่านได้นะคะ อ่านดังๆเลย วัวตัววัวสิบ ตัว แยกเป็นตัวใหญ่ สามตัว ตัวเล็กอีก เจ็ดตัว เรามาดูว่าวัวจะแยกเป็นส่วนย่อยส่วนรวมยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะ แยกตามตัวอย่างข้างหลังคุณครูเลย เห็นไหมคะ จากสิบไปสามกับ แยกได้สามกับเจ็ดนั่นเอง ซึ่งเอาที่แล้วครูจินสอนแล้วว่าสิบในวงกลมใหญ่ สิบในวงกลมใหญ่เนี่ยคือส่วน ส่วนอะไรนะคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ส่วนรวมนั่นเอง ต่อไปสามแล้วก็เจ็ดจะเป็นส่วน ย่อยนั่นเอง เห็นไหมคะ แยกได้แบบนี้ ต่อไปตัวอย่างที่สอง เรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรเอ่ย มีลิงอยู่ทั้งหมด แปดตัว อยู่บนต้นไม้ สี่ตัว แล้วก็นั่งอยู่อีกสี่ตัว เรามาดูการแยกส่วนย่อย ส่วนรวมกันนะคะ เห็นไหมคะ จากแปดแยกได้เป็น สี่กับสี่นั่นเอง ซึ่งแปดเราเรียกว่าส่วน รวม สี่หรือสี่แยกว่าส่วนย่อยนั่นเองนะคะ เก่งเริ่มเก่งแล้วเห็นไหมคะ ต่อไปตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเรามาดู มีแมวอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัว แมวสีเทาห้าตัว แมวสีดำอีกสองตัว เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะแยกเป็นยังไงนะคะ ดูข้างหลังคุณครูเลย เห็นไหมคะ แยกเป็น ส่วนรวมก็คือ เจ็ดนั่นเอง ไปหาส่วนย่อย เจ็ดนั่นเองใช่ไหมคะ เจ็ดไปหาส่วนย่อยคือห้ากับสอง เห็นไหมคะ นักเรียนเก่งมากๆเลย เห็นไหมคะ เราแยกได้แล้ว ดังนั้นวันนี้คุณครูจะพาไปดูตารางข้างหลังเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตารางความสัมพันธ์ หก หรือ หกถึงสิบ แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ มาดูตารางแรก หก หก มาจากอะไร หก ก็มาจาก ห้า กับหนึ่ง สี่กับสอง สามกับสาม หรือว่าหกกับศูนย์ก็ได้ มาดูเจ็ดกันบ้าง เจ็ดก็มาจากหกกับหนึ่ง ห้ากับสอง สี่กับสาม หรือเจ็ดกับศูนย์นั่นเอง ต่อไปแปดมาจากอะไร แปดมาจากเจ็ดกับหนึ่ง หกกับสอง ห้ากับสาม แล้วก็สี่กับสี่ หรือแปดกับศูนย์นั่นเอง เก้าล่ะคะ เก้าก็มาจากแปดกับหนึ่ง เจ็ดกับสอง หกกับสาม ห้ากับสี่ หรือเก้ากับศูนย์นั่นเอง ต่อไปสุดท้ายแล้วคือสิบ สิบก็มาจากเก้ากับหนึ่ง แปดกับสอง เจ็ดกับสาม หกกับสี่ ห้ากับห้า หรือว่าสิบกับศูนย์นั่นเอง เห็นไหมคะ ความสัมพันธ์ของตัวเลขทั้งหลายเนี่ย จากส่วน ย่อยไปส่วนรวมเห็นไหมคะ เราก็จะเหมือนการเรานำตัวเลขมาบวกกันให้ได้จำนวนส่วนรวมนั่นเอง ซึ่งนักเรียนเก่งกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเก่งกันแล้วเนี่ยคุณครูวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกัน ซึ่งนักเรียนเก่งแล้วนักเรียนฝึกบ่อยๆ นักเรียนจะได้มีความคล่องในการทำคณิตศาสตร์กันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เรามาพบกันในห้องเรียนครูจินดาพรชัยใหม่ได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ธรรมะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย